เอาล่ะครับ ก็เริ่มไขกรองก่อนเลยครับ ถ้าใครเป็นน็อตเดิมก็น่าจะเป็น4แฉกนะครับ ของผมมันเป็นน็อตเปลี่ยนนะครับ ใช้เบอร์8ก็รื้อเลยครับ ชุดข้างนี่ผมเคยรื้อบ่อยแล้วนะ คือรื้อทำความสะอาด รื้อเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เพื่อนๆก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ แล้วก็มีคลิปที่รื้อแบบละเอียดเลยนะ ก็มีนะครับ รื้อให้ดูหลายๆจุดเลย อันนี้ก็ รื้อคร่าวๆนะครับ ก็ ถอดกรองออกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่กรองอากาศ จากนั้นก็รื้อ เปลือกชุดข้างนะครับ ต่อเลยนะครับ ชุดผู้เล่ อันนี้จะเป็นเปลือกมันก่อนนะครับ เราก็รื้อ ออกเลย หมุนไปยาวๆเลยครับ <laughs> ใครไม่เคยทำก็ อาจจะดูยากหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็ ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ มันจะยากตรงที่เรา จะถอดน็อตจานนะครับ กับน็อต คลัตช์นะครับ ตรงนั้นจะยากนะครับ หลุดละ แล้วก็เอาฟองน้ำออกครับ อันนี้ใครจะถือโอกาส ทำความสะอาดเฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผม จะเปลี่ยนสายพานเนาะ แล้วก็เม็ด แล้วก็กิ๊บนะ ตรงนี้น็อตของผมจะเหมือนเพื่อนๆแล้วครับ อันนี้จะเป็น เบอร์8เหมือนกันนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม เบอร์8 ใครมีบล็อกไฟฟ้าก็จะไวหน่อยนะครับ แต่ขา ประกอบกลับนะครับ ต้องใช้มือนะครับ อย่าใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ อย่าใช้บล็อกลมนะครับ บางที มันแรงเกินไปนะครับ อลูมิเนียมอาจจะเสียหายได้นะครับ แล้วก็อาจจะปีนเกลียวได้ด้วยนะ ดึงออกนะครับ อันนี้จะมีประเก็นเหล็กอยู่นะครับ สีดำ เอาออกมาด้วย เนี่ยนะครับ เช็คดูว่ามันหักหรือเปล่านะครับ ถ้าหักก็เปลี่ยน อันนี้ใช้ตัว Y นะครับ ตัว Y ทิ่มเข้าไปในรูเลยครับ แล้วก็เอาขามันไปขัดกับ คลัตช์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไขเลย อันนี้ใครมี พวก Impact Driver ก็จะสบายเลยนะครับ ยิงปื๊ดเดียวออกเลยนะ นี่ลำบากหน่อยนะ ผมมีแต่สว่านไง ผมไม่ได้ซื้อ Impact Driver มา หลุดแล้วครับ ก็ค่อยๆหมุนออกนะครับ ตรงนี้มีแหวน2ตัวนะ ระวังหายนะครับ ผมเห็นบางคนเหลืออยู่ตัวเดียวเอง ถอดออก อันนี้สายพานขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จะมีรอยอยู่ ก็คือถ้าเราไม่ได้ไป ขูดชามนะครับ ภาษาบ้านๆเลย ขูดชาม มันก็จะขึ้นไม่สุดนะครับ มันก็ได้แค่นั้น ถ้าไปขูดชามมันก็แรงขึ้นอีกนิดนึง ข้างหน้าใช้เบอร์ 17 นะครับ ตรงตัวชามหน้าใช้เบอร์ 17 ตัวชามหลังใช้เบอร์ 24 นะครับ ถอดออกเลยครับ นี่เบอร์ 24 นี่เป็นกะโหลกคลัตช์นะครับ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ ใครมีน้ำยาล้างห้องเครื่องก็ใช้น้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ ใครมีน้ำยาล้างเบรกก็ใช้น้ำยาล้างเบรกได้นะครับสองอย่างนี้แนะนำให้ใช้เลยครับ ส่วนต่อไปอย่างที่3นะครับ ก็คือ น้ำมันเบนซินนะครับ หรือว่าแฟบนะครับ ใช้ล้างได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีน้ำยาข้างต้นก็คือ มันจะง่ายกว่า อันนี้คลัตช์ผม มันขึ้นเงาๆนะครับ แสดงว่ามันเริ่มลื่นนะครับ ให้เราเอากระดาษทราย เบอร์ 100 นะครับ มาขัดนะครับ หรือเบอร์ 400 ก็ได้ครับ เบอร์หยาบๆอะครับ ใครมีเบอร์ไหนหยาบๆก็ขัดเลยครับ ขัด ให้มันเป็นออกผิวด้านๆใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเราใช้ไปนานๆมันจะลื่นนะครับ พอมันลื่นมันก็จะ จับช้านะครับ จับช้ามันก็จะกำลังต้นก็จะ ดิ้นๆนะครับ แล้วก็มีเสียงฟรีๆนะครับ เนี่ยเราก็ขัดให้มันใส ใครมีตะไบก็ใช้ตะไบได้นะครับ นี้ผม ใช้กระดาษทราย พอดีกระดาษทรายมีเยอะนะครับ แล้วผมก็ว่าตะไบมันค่อนข้างลำบากด้วย <laughs> ผมว่ากระดาษทรายง่ายกว่า ม้วนๆแล้วก็ถูๆเลย เนี่ยนะครับ มันเป็นเงาๆนะ เราก็ขัดให้มัน ออกเลย เปิดเนื้อนะครับ เปิดเนื้อ แต่ถ้าใครคัดหมดก็เปลี่ยนคลัตช์นะครับ ของผมยังไม่หมดนะ ผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวถ้าหมดผมอาจจะต้องเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะ นี่ยังขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจ อาจจะระบีชุดคลัตช์ด้วยนะครับ ขี้เกียจ <laughs> มันต้องใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ 39 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 39 ถ้าใครมีเบอร์ 39 ก็ถอดได้นะครับ ตอนถอดก็เหยียบคลัตช์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งใส่หน้า เพราะมันมีสปริงคลัตช์อยู่นะ ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ หายเงาแล้วนะ อันนี้ผมล้างน้ำแล้ว ล้างน้ำแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ อันนี้พวกเม็ดนะครับ ของผมยังดีอยู่เลยนะ 12.9 13 เม็ด Aerox จะเป็น 13 กรัม 6 เม็ดนะครับ เนี่ย โอ้ดีหมดเลย แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเม็ดใหม่นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้สำรองได้ครับ มันอาจจะ เก่าแล้วนะครับ กลัวมันจะแตกก็เลยเปลี่ยนไปเถอะ ถึงมันจะไม่สึกนะครับ แต่ธรรมดาถ้านี่ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ประเด็นคือผมซื้อมาแล้วไง ผมก็จะเปลี่ยนนะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้คราวหน้าก็ได้ เผื่อเม็ดแตกเม็ดสึก สายพานนะครับ ให้เราบีบกลับหลังนะครับ เนี่ย ถ้ามีรอยแตกลายงาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ในคู่มือเขาให้เช็คทุกๆ 25,000 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็วิ่งไปเถอะครับ 30,000 ก็ได้ ค่อยเปลี่ยน แล้วเนี่ย กิ๊บล็อกนะครับ ถ้ามันโยกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไปทำให้ ชุดข้างเรามีเสียงนะครับ เนี่ย เราก็เปลี่ยน ถ้ามันโยกอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยน นี่ผมซื้อตัวใหม่มา อะไหล่ข้างในแนะนำให้ใช้ของแท้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ของเทียบ เจ็บแต่จบครับ หันด้านสามเหลี่ยมออกด้านนอกนะครับ ด้านสี่เหลี่ยมอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยมันจะแน่นเลย ตัวใหม่มันจะไม่โคลงเคงนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดดูนะตอนผมเบิกของอะ ว่าเม็ดมันยังดีอยู่นะครับ <laughs> ขี้เกียจรื้อนะครับ พอรื้อกะเปลี่ยนเลยไม่ใช่รื้อมาดูขี้เกียจเลย แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวเสียตังก็ เอามาเช็คก่อนได้นะครับ ผมซื้อมาใหม่6เม็ดเลย คือผมเปลี่ยนทั้งชุดเลยอะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดก็ เช็คก่อนก็ได้ครับ อะไรเสียอะไรไม่เสียเราก็ค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็เอาจาระบีทนความร้อนนะครับ มาทาแกน ทั้งแกนคลัตช์ทั้งแกน ชามเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย2แกน ทาบางๆพอนะครับ ไม่ต้องพอกหนา แล้วก็ยกชุดคลัตช์ใส่เลยครับ นี่ ปึ๊บ ไม่ยากครับก็บีบๆหน่อย ปึ๊บ มันจะเข้าเฟืองมันเลยครับ มันมีร่องเฟืองดูสังเกตนะครับ สายพานจะต้อง หันลูกศรไปด้านหน้านะครับ ใส่กะโหลกคลัตช์เลยครับ ป้ายจาระบีออกหน่อยเกิน แล้วก็หมุนน็อต เบอร์24เข้าไป1ตัวนะครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาขันย้ำนะครับ อันนี้ต้องประกอบดีๆนะครับ ไม่งั้นวิ่งไปนี่ ชุดข้างหลุดน็อตหลุดจบเลยนะครับนี่แหวนตัวแรกนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ประกบหลังเต่าใส่ชามนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยบูท แท่งเหล็กนะครับ เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็เช็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจาระบีมันไปเลอะสายพาน แล้วก็ บีบสายพานข้างหลังนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มันจะเข้า บูทพอดีนะครับ อันนี้ก็ใส่ให้ตรง ฟันนะครับ ยัดเข้าไป แล้วก็แหวนตัวที่1นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ แหวนตัวที่2นะครับ ใส่เข้าไป มี2ตัวนะครับ <laughs> ใครเหลือตัวเดียวไปหามาใส่นะครับ มันต้องมี2ตัว แล้วก็น็อตเบอร์17นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ข้างหน้าเบอร์17ข้างหลังเบอร์24นะครับ ส่วน น็อตคลัตช์จะเป็นเบอร์39นะครับ บางคันก็อาจจะ41นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ขันเลย เอาให้แน่นครับ ต้องเอาขาขัดนะครับ ไอตัว Y ขัดไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่แน่น อันนี้จะมีใครมีประแจ torque ก็เปิดคู่มือดูเลยครับ ผมพอดีผมไม่มีนะ หรือว่าใครจะ mark ขีดไว้ก็ได้นะครับ mark ขีดเอาไว้ ขันให้ตรงขีดนะครับ มันก็จะพอดี แต่ผมก็มี trick นิดหน่อยนะครับ พอเราหมุนตรงเกลียวนะครับ เราขันเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวพอมันสุดเกลียวนะครับ มันจะตึงมือเองครับ เราก็พอนะครับ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันขัน เอาให้มันตึงมือสุดเกลียวนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยครับ ถ้าเราขันเองมันจะเหลือเกลียวโผล่ออกมาสัก2เกลียวนะครับ ประมาณนั้นนะน็อตอะก็ประมาณนี้ครับ เราก็จัดการใส่เจ้าเหล็กนะครับ ประเก็นเหล็กแล้วก็ครอบฝา เรียบร้อยนะครับ ใส่เบอร์8เข้าไป ก็ขันน็อตให้ครบนะครับ ขันทะแยง เพื่อนๆก็น่าจะพอมี skill นะครับ ขันน็อตทะแยง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเอาไปขี่ดู ย้ำนะครับ ขันให้แน่นนะครับ น็อตเบอร์17กับเบอร์24นะครับ ถ้าหลุดนี่คือ โอกาสพังเยอะมากนะครับ อย่าให้มันหลุดนะครับ แล้วก็อย่าขันแรงเกินไปนะครับ ถ้าเกลียวล้มหรือเกลียวเสียหรือว่าเฟืองมันเสียนะครับ งานใหญ่เลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนไอ้เฟืองเลยนะครับ รื้อเยอะเลย ต้องรื้อซีลข้างๆออกนะครับตรงนี้เพื่อนๆน่าจะใส่กลับเป็นนะครับ เดี๋ยว ผมว่า จะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ประกอบกันต่อนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ